สวัสดีค่ะ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ เราอยู่กันใน EP 3 นะคะ วันนี้เราจะมาต่อหัวสายมอเตอร์ oil free นะคะ นี่คือมอเตอร์ปั๊มลม oil free ส่งมาจากนครปฐมค่ะ เป็น FC ส่งมาให้เมียช่างซ่อมนะคะ เนาะ อยู่กันใน EP 3 นะคะ จ้ะ เรามาดูกันการต่อหัวสายเลยค่ะ ส่วน EP 1 กับ EP 2 เมียช่างจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะเนาะเป็นการถอดแล้วก็การพันนะคะ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการต่อหัวสายแล้วค่ะ สีดำคือชุด run นะคะ ส่วนสีเขียวคือชุดสตาร์ทนะคะ
ล็อกสายนะ สายเราจะเอาออกตรงนี้
ตอนนี้เราจะต่อสาย common นะคะ
เราจะเอาสายออกตรงนี้นะ
เดี๋ยวเราจะเอาสายออกตรงนี้นะคะ
แล้วก็
เหมือน
ล็อกสายนะ
ใน EP 1 นะคะ ที่ช่างทองบอกว่า สายจะอยู่ใกล้ๆกับ
กับรูน็อต
รูน็อตเนาะนะคะ ประมาณนิ้วหนึ่ง นิ้วช่างทองนะคะ เนี่ยช่างทองวัดอย่างเงี้ยอยู่ใน EP 1 เนาะ มันก็จะเป๊ะเลย เพราะว่าปั๊ม oil free อ่ะเขาจะมีรูที่เสื้อ ซึ่งมันจะต้องพอดีนะคะ เนาะ
ตัวนี้ก็เราก็จะใช้การต่อ ต้นกับต้นนะ
ต้น run ต้นสตาร์ท
ต้นรันต้นสตาร์ท
เป็นสาย common
ฝั่งทางนี้ก็จะเป็น ปลายรัน ปลายสตาร์ท เราก็เอาต้นมาต่อต้นแล้วนะครับ
ต้นต่อต้นเลยนะคะ ออกเป็นสาย common
ใส่ปลอกสายก่อนนะครับ
ใส่ปลอกสายด้วยค่ะ ออกเป็นสาย common ออกสาย common ก็จะไปต่อที่ overload ด้วยนะคะ ตอนนี้ช่างทองกำลังต่อสาย common นะคะ ของมอเตอร์ปั๊มลม oil free นะคะ อยู่กันใน EP 3 เลยค่ะ ซึ่งถ้า FC ท่านใดที่มีมอเตอร์ oil free แบบนี้นะคะ ก็สามารถส่งมาให้เมียช่างซ่อมได้นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยส่งมาจากนครปฐมเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดู overload กัน นี่ค่ะ นี่คือ overload ของปั๊ม oil free นะคะสำคัญนะคะ ถ้าใครที่พันมอเตอร์รุ่นนี้ก็ต้องใส่ให้ลูกค้าด้วยนะคะ ของเดิมนะคะ ของเดิมที่มากับ ตัวมอเตอร์นะ
แล้วก็ ต่อไปก็จะเป็นชุดรันนะครับ
เราก็จะมาต่อชุด run ค่ะ ชุด run ก็จะต่อที่ปลาย
ชุดรันก็
run เนาะ
ชุดรันนี้จะเข้าไฟเข้าคาปานะ
เข้าไฟเส้นหนึ่ง เข้าขาปลายเส้นหนึ่ง
นะ
นี่นะคะ
อันนี้เข้าไฟอันนี้เข้าคาปา
เข้าไฟเส้นหนึ่ง คือชุด run นะคะ คือชุดนี้นะ เห็นไหม ก็จะมีสีดำกับสีเหลือง เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เห็นไหม สีดำกับสีเหลือง สีดำก็จะเข้าไฟ สีเหลืองก็เข้าขาปลานะคะ เป็น ปลายรันนะคะ
เป็นรัน
เป็นชุดรันเนาะ
แล้วก็ สตาร์ทนะครับ สตาร์ทก็เข้าเหลืองเส้นเดียว
เข้าเหลืองไปต่อค่ะป้า
ไปเข้าขาปลา
ค่ะ สตาร์ทปลายสตาร์ท ปลายสตาร์ทเข้าสายสตาร์ทพอรวมกันแล้วนี่เขาจะเรียกว่าสายสตาร์ทเลยนะคะ เนาะก็จะไปเข้าคาปาตัวนี้นะคะเห็นไหมคะ
แล้วก็เชื่อมเลยนะ
นี่ค่ะ ส่วนสีเหลืองสองเส้นนี้ก็จะไปต่อคาปาเนาะ ไม่งงนะคะ ก็จะมาจากปลายรันเส้นหนึ่ง ปลายสตาร์ทเส้นหนึ่งเนาะ แล้วก็มาเชื่อมหัวสายกันเลยค่ะ อย่าให้ตะกั่วหล่นใส่ขดลวดที่เราพันเสร็จแล้วนะคะ ห้ามให้หล่นเลยนะคะ เราจะมา save ด้วยผ้าเทปนะคะผ้าเทปพันสายไฟเลย ก็จับดูด้วยนะคะอย่าให้มันคมนะไม่งั้นมันจะทิ่มทะลุไปถึงขดลวดเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมัดมอเตอร์ด้วยเชือกนะคะแล้วก็จะต้องตีด้วยตีตีตีเพื่อให้มันได้รูปทรงที่เราต้องการนะคะ
แล้วก็วัดนะครับ แย่เข้าไปเลย
ใส่ปลอกสายหุ้มอีกทีนะคะ นี่ช่างทองก็จะเอาลวดอะไรก็ได้ค่ะมาล็อกไว้ก่อนที่เราจะมัดนะคะ เราจัด ให้มันอยู่ในลักษณะที่เราต้องการก่อนนะคะ แล้วเราก็ค่อยมัดเนาะ
สายกราว เรียกว่าสายกาว
อันนี้เรียกว่าสายกราวนะคะ
นี่กันช็อต
นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็มามัดกันเลย
ก็ทีนี้ก็มัดเลยนะครับ
การมัดมอเตอร์ก็แหย่ทุกร่องมอเตอร์เลยนะคะ ขอดูตูดได้ไหมคะ ช่างทองมัดเสร็จแล้วข้างล่าง เดี๋ยวเมย์ช่างจะถ่ายให้ดู นี่ค่ะ เนี่ยมัดแบบนี้เลย ไปค่ะ ซึ่งก็ไม่สลับซับซ้อนหรอกค่ะ เดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันเนาะ นี่ค่ะ ก็แหย่ทุกร่องมอเตอร์เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีตอนอาบน้ำยาเลยค่ะ นี่ค่ะ เนาะ มัดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปอาบน้ำยากันเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยไหม เสร็จแล้ว เห็นไหมคะ ไม่ช่างจะให้ดู ค่ะ ไปค่ะ เราไปอาบน้ำยากันเลย นี่ค่ะ ตอนนี้อาบน้ำยาแล้วค่ะ ก็เป็นวานิชตองหนึ่งนะคะ เป็นน้ำยาตองหนึ่งแห้งเร็วค่ะ ค่ะเนาะสำหรับ คลิปนี้เมียช่างก็จะขอตัดเป็น EP 3 นะคะ เดี๋ยวเราเจอกัน EP 4 นะคะ อาบน้ำยาเสร็จแล้ว แล้วมาประกอบเข้ากับเสื้อมอเตอร์ปั๊มลม oil free เนาะ ค่ะ เราไปเจอกัน EP 4 ประกอบแล้วก็ลองนะคะ ค่ะสำหรับ
ก็ส่งเคอรี่
ประกอบแล้วก็แพ็คของส่งเคอรี่ให้ลูกค้าที่นครปฐมนะคะ เนาะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบเมียช่างก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเมียช่างได้ผลิตผลงานดีๆต่อไปนะคะ เจอกันใหม่ EP 4 เลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า